สวัสดีครับ พบกับ KASEM ร้อยแปด DIY งานช่างง่ายๆ ทำได้ด้วยตัวคุณเอง วันนี้จะมาแนะนำการติดตั้งถังดักไขมันครับ ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาแนะนำการต่อใช้งาน ถังดักไขมันนะครับ ถังดักไขมันนะครับ ถือว่าเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่จำเป็นนะครับสำหรับครัวเรือนนะครับ แม้ว่าในส่วนของ ครัวเรือนเนี่ยนะครับ จะมีการแยกกากอาหารทิ้งแล้วก็ตามนะครับ แต่ว่าถังดักไขมันก็มีความจำเป็นนะครับ เนื่องจากว่าเราสามารถดักได้แค่เพียงเฉพาะเศษอาหารนะครับ ดังนั้นในส่วนที่เป็นคราบมันไม่ว่าจะเป็นน้ำมันต่างๆนะครับ จากอาหารนะครับคราบไขมันต่างๆนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะดักได้นะครับ ก็เลยจะต้องใช้ถังดักไขมันตรงนี้นะครับ นี้เราจะมาดูซิงค์กันก่อนครับ ปกติแล้วเนี่ยนะครับ ซิงค์ของ ตามครัวเรือนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งของซิงค์เนี่ยก็จะมีตัวที่เป็นตะกร้านะครับ สำหรับนะครับดักเศษอาหารอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในส่วนของที่เป็น น้ำมันนะครับ ก็ไม่อาจจะไม่สามารถดักได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจาก บริเวณซิงค์นะครับ ท่อที่ต่อจากซิงค์เนี่ยนะครับ ก็จะถูกต่อลง ไปยังท่อน้ำทิ้งเลยนะครับ ซึ่งท่อน้ำทิ้งขนาดมาตรฐานก็จะอยู่ที่ประมาณ สอง นิ้วนะครับ ทีนี้มาดูการทำงานของถังดักไขมันกันบ้างนะครับ ว่าการทำงานยังไงนะครับ ในส่วนของถังดักไขมันเนี่ยนะครับ ปกติถ้าเกิดเราจะซื้อมาเนี่ยราคาก็อยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ หรือว่าไม่ถึง หนึ่งพัน นะครับ สิ่งที่จะแถมมากับถังดักไขมันนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นเนี้ยจะเป็นรุ่นพลาสติกนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ข้องอที่เป็นยางนะครับ ขนาดของมันก็จะอยู่ที่ สอง นิ้วนะครับ แล้วก็ข้อต่อตรงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ จะเป็นเข็มขัดรัดสายนะครับสำหรับรัด นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ครับ ซึ่งถังดักไขมันที่เราใช้อยู่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นชนิดบนดินนะครับ ไม่สามารถที่จะฝังใต้ดินได้ แล้วก็มี ปริมาตรขนาด สิบห้า ลิตรนะครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดการใช้งานนะครับ ทีนี้มาดูภายในกันนะครับ แล้วก็ดูหลักการทำงานของมันว่าเป็นยังไงนะครับ เมื่อเราเปิดฝามานะครับ ด้านในก็จะพบเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือ ฝั่งนี้นะครับ จะเป็นฝั่งทางเข้านะครับ ทางเข้าก็จะเป็นน้ำทิ้งนะครับ น้ำทิ้งที่มาจากซิงค์ล้างจานของเรานะครับ ก็จะถูกทิ้งมาตามท่อนี้นะครับ ปกตินะครับ เราก็จะทิ้งโดยตรงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีถังดักไขมันตัวเนี้ย ไอ้ท่อเส้นนี้นะครับ ก็จะถูกมา สวมอยู่เข้ากับตัวถังดักไขมันตรงนี้นะครับ ซึ่งเวลาเราทิ้ง น้ำทิ้งตรงนี้ลงมาเนี่ยนะครับ ด่านแรกนะครับ ของถังดักไขมันที่จะมีก็คือตะกร้านะครับ กรองเศษอาหารตรงนี้นะครับ เผื่อว่ากรณีที่ว่าน้ำทิ้งนะครับ ที่มาจากซิงค์เราตรงนี้นะครับ อาจจะมีเศษอาหารเล็ดลอดเข้ามานะครับ ก็จะมาเข้าตรงนี้นะครับ ตะกร้าตัวนี้ ก็จะเป็นตัวดักในชั้นหนึ่งนะครับ ดังนั้นทุกๆสัปดาห์นะครับ เราก็ควรจะมา เอาตะกร้าตัวนี้นะครับ ออกมาทำความสะอาด แล้วก็ทิ้งเศษอาหารลงไปที่บริเวณถังขยะนะครับ ทีนี้เมื่อเดี๋ยวผมจะถอด เดี๋ยวผมจะถอดตะกร้าตัวนี้ออกก่อนนะครับ ทีนี้เมื่อเรากรองเศษอาหารเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ในส่วนของ ที่เป็นของเหลวหรือว่าน้ำนะครับ ที่เราทิ้งมาเนี่ยครับ ก็จะลอดผ่านช่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู นี่นะครับ ก็จะถูกลอดผ่าน ช่องนี้เข้าไปนะครับ ไปยัง บ่อนะครับ บ่อ ห้องที่สองนะครับ ซึ่งบ่อตรงนี้นะครับ เป็นบ่อที่สำหรับดักไขมันนะครับ มีสองบ่อนะครับ คือบ่อนี้สำหรับบ่อที่สำหรับกรองเศษอาหารโดยมีตะกร้าตัวนี้นะครับ ผ่านช่องบริเวณนี้นะครับ ก็มาเข้าที่บ่อดักไขมัน ทีนี้เรามาดูการทำงานของ บริเวณห้องดักไขมันตรงนี้นะครับ เมื่อน้ำนะครับผ่านมานะครับ จากด้านล่างตรงนี้นะครับ เข้ามาสู่ห้องดักไขมันนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ห้องตรงนี้เป็นตัวกรองอีกทีหนึ่ง ส่วนท่อตรงนี้เป็นท่อฝั่งออกนะครับ เมื่อคราบมัน ต่างๆเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็จะตกตะกอนไปด้านล่างนะครับ แล้วก็ ในส่วนของที่เป็นน้ำนะครับ ก็จะสามารถที่จะ ลอยขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้ามาที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ช่องตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะสามารถที่จะให้น้ำล้นออกมานะครับ ลักษณะหลักการคล้ายๆถังบำบัดนะครับ หรือว่าเซปติกแทงค์นะครับ ทีนี้ในส่วนของ เศษไขมันนะครับ ที่ กับจับตัวนะครับ เป็นก้อนนะครับ เราก็จะสามารถที่จะทำการ เดนทิ้งได้นะครับ ผ่านท่อตรงนี้นะครับ บริเวณด้านล่างนะครับ เราก็ควรจะหมั่น เดนนะครับ ทุกๆสัปดาห์นะครับ ด้วยการ ดึงท่อตรงนี้ออกมานะครับ ก็เปิดฝานะครับ เปิดฝานี้ แล้วก็ใช้ถาดภาชนะนะครับ รองแล้วก็เดนเดนตรงนี้ไปทิ้งนะครับ นี่นะครับ เปิดมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เดนไขมันทิ้งไป ใช้ภาชนะรองแล้วก็เดนไขมันทิ้งไปนะครับ แล้วก็ เรียบร้อยแล้วก็จะทำการนะครับ ปิด ปิดฝานะครับ เพื่อป้องกันกลิ่นนะครับ แล้วก็ ประกอบไปที่เดิมนะครับ นี่คือฝั่งด้านออกนะครับของ ถังดักไขมันชนิดวางบนพื้นนะครับ หลักการของมันก็จะประมาณนี้ ทีนี้เราจะมาทำการติดตั้งถังดักไขมันตรงนี้นะครับ เข้าไปยังบริเวณใต้ซิงค์ล้างจานของเรานะครับ ด้วยการติดตั้งบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ ให้น้ำนะครับที่ผ่านการดักไขมันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ไปทิ้งบริเวณ ท่อน้ำทิ้งขนาดสองนิ้วตรงนี้นะครับ นี่ผมมีอุปกรณ์นะครับ เพิ่มเติมนะครับ ก็คือ จะเป็นในส่วนของนี่นะครับ เป็นลูกยางกันซึมนะครับ ซึ่งลูกยางกันซึมเนี่ยนะครับ จะมีขนาด สองนิ้วนะครับ ซึ่งสามารถที่จะ ใส่ ใส่กับ ข้อต่ออ่อนหรือว่าข้อต่อยางตรงนี้ได้พอดีนะครับ นี่นะครับเราก็จะเอาจะใช้ จะใช้สายตัวนี้นะครับ สายที่มาจากซิงค์นะครับ สายน้ำทิ้งตัวนี้สอดเข้าไปนะครับ ก็จะฟิตพอดีนะครับ ก็จะทำให้กลิ่นหรือว่าน้ำเนี่ยนะครับ ไม่สามารถเล็ดลอดออกมาได้นะครับ โดยการติดตั้งเนี่ยนะครับ ลักษณะการวางเนี่ยนะครับ ก็จะต้องจัดการวางให้ให้ถูกนะครับ อย่างกรณีนี้นะครับ เราจะมีพื้นที่การวางไม่มากนักนะครับ ผมก็จะต้อง ปรับทางนะครับ เจ้าตัวบ่อดักไขมันตรงนี้นะครับ โดยที่ว่าผมจะใช้ให้ท่อนะครับ ท่อน้ำทิ้งเนี่ยนะครับ จะมาเข้า บริเวณด้านนี้นะครับ ผมจะประกอบ ตะกร้าดัก เศษอาหารเข้าไปก่อนนะครับ เพื่อจะป้องกันการสับสนจะได้รู้ว่า ทางไหนเป็นทางเข้านะครับ หลังจากที่เราทำการวางจัดตำแหน่ง ถังดักไขมันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บริเวณใต้ซิงค์นะครับ แล้วก็จะมาทำการประกอบนะครับ โดยที่ผมจะให้ในส่วนของท่ออ่อน เก้าสิบ องศาตรงนี้นะครับ อยู่ด้านฝั่งขาเข้าของถังดักไขมันนะครับ ก็ผมก็จะใช้เป็นลูกยางนะครับกันซึมตัวนี้นะครับ ขนาด สอง นิ้วนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางภายในเนี่ยนะครับ อยู่ที่ หนึ่ง นิ้วครึ่งนะครับ ประกอบลงไปที่ข้อต่ออ่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรา ทำการติดตั้งจริงนะครับ เราก็จะต้องมีในส่วนของ นี่นะครับ สายรัดเข้าไปนะครับ บริเวณ หนึ่งจุดสอง จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าฝั่งขาออกก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับ เมื่อเราทำการประกอบข้อต่ออ่อนแล้วก็ในส่วนของลูกยางกันซึมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการ ดึงสายน้ำทิ้งจากซิงค์ล้างจานนะครับ เข้ามาประกอบนะครับ บริเวณขาเข้าตรงนี้นะครับโอเคครับ ผมเสียบเข้าไปสุดแล้วนะครับ สิ่งสำคัญก็คือเสียบลงไปเนี่ยนะครับ ให้ บริเวณ ส่วนปลายของท่อน้ำทิ้งเนี่ยนะครับ ลงไป ภายในลูกยางกันซึมเนี่ยนะครับ ไม่น้อยกว่าหนึ่งนิ้วนะครับ เพื่อให้สายของเขาไม่หลุด แล้วก็ในส่วนของ สายน้ำทิ้งเนี่ยนะครับ ก็ไม่บิดงอนะครับ ก็จะทำให้การโฟลว์ของน้ำเนี่ยได้ดี ในส่วนของระดับของสายนะครับ ก็จะให้ ควรให้มัน slope นะครับ ให้ slope ลงมานะเพื่อให้ อัตราการไหลของน้ำทิ้งเนี่ยนะครับ เดินทางได้สะดวกนะครับ โอเค ทีนี้มาดูฝั่งขาออก ฝั่งขาออกเนี่ยนะครับ ผมจะใช้ เป็นตัวข้อต่ออ่อนนะครับ ข้อต่อตรงตรงนี้นะครับ สำหรับการประกอบนะครับ นี่นะครับ ผมใส่ข้อต่อ ตรงที่เป็นยางใส่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็จะต้องใช้ในส่วนของสายรัดนะครับ รัดเข้าไปด้วยนะครับ แต่ทีเนี้ยในส่วนของบริเวณ ท่อขาออกนะครับ เดี๋ยวผมจะบิดให้เห็นภาพด้านในนะครับ บริเวณท่อตรงนี้นะครับ ก็จะถูกต้องถูกต่อเข้ากับ บริเวณจุดน้ำทิ้งของเรานะครับ ซึ่งเป็นท่อขนาด สอง นิ้วนะครับ ผมจะเลือกใช้ข้อต่อนะครับเป็น สี่สิบห้า องศานะครับ แบบชนิดบางนะครับ ในส่วนของน้ำทิ้งเนี่ยนะครับ จะเป็นน้ำที่ไม่มีแรงดันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถใช้ท่อ พี วี ซี นะครับที่มีมาตรฐานแค่ ห้าจุดห้า นะครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับ ถ้าเกิดเป็นกรณีที่เป็นท่อแรงดันแบบท่อน้ำดีแบบนี้นะครับ เราก็จะใช้มาตรฐาน แปดจุดห้า หรือว่า สิบสามจุดห้า นะครับ ซึ่งจะมีขนาดท่อที่มีความหนามากกว่านะครับ สาเหตุที่ผมใช้ข้องอนะครับ สี่สิบห้า องศา ทำไมไม่ใช่ เก้าสิบ องศา ก็เนื่องจากต้องการให้อัตราการไหลของน้ำทิ้งเนี่ยนะครับ เป็นไปได้ด้วยความสะดวกนะครับ ผมก็จะใช้ในส่วนของ ข้องอนะครับ ตรงนี้นะครับ สี่สิบห้า องศาประกอบเข้าไปนะครับ ผมก็จะมีข้องอ สี่สิบห้า องศา กับข้อต่อแบบนี้นะครับทำการ ต่อเพื่อเตรียม น้ำทิ้งไว้นะครับ ผมทำการตัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับหน้างานนะครับ ว่าบริเวณไหน จะมีพื้นที่ในการติดตั้งนะครับ อย่างกรณีนี้นะครับ มันก็มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ ดังนั้นเนี่ยบางจุดนะครับ จะเห็นว่าบางจุดเนี่ยผมก็ใช้ ในส่วนของ ข้องอ เก้าสิบ เหมือนกัน แต่ว่าจะต้องเป็นข้องอ เก้าสิบ แบบ แบบบาง แล้วก็มีส่วนโค้งนะครับ แล้วก็ในส่วนของ องศาการลาดเอียงตรงนี้นะครับ ก็ควรจะให้มีการไหลที่ดีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดกรณีที่เป็น ตามมาตรฐานก็จะอยู่ที่ หนึ่งต่อสองร้อย ก็คือถ้าเกิดกรณีที่มีความยาว สองร้อย เมตรนะครับ ก็จะต้องมีการลาดเอียงอยู่ที่ หนึ่งเซนติเมตรนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักการนะครับ แล้วก็บริเวณตรงจุดนี้นะครับ ที่ไหลไปเนี่ยเขาจะต้องมีการลาดเอียงให้มากที่สุดนะครับ ผมได้ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ทากาวนะครับ จุดต่างๆนะครับ ที่เป็นจุดต่อนะครับ อย่างเช่นอ่ะผมจะไล่ จุดต่างๆนะครับ ผมจะเริ่มไล่มาจากฝั่งน้ำทิ้งจากซิงค์ล้างจานเลยนะครับ ฝั่งน้ำทิ้งเนี่ยก็จะมีในส่วนของท่อขนาดนิ้วครึ่งนะครับ จะมาเข้าสู่บริเวณ ลูกยางกันซึมตรงนี้นะครับ ซึ่งมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกอยู่ที่ สอง นิ้ว จะประกอบได้พอดีกับ ท่อยาง เก้าสิบ องศาตรงนี้นะครับ ซึ่งมีขนาด สอง นิ้ว บริเวณด้านในนะครับ ก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ นิ้วครึ่งนะครับ หรือว่า หนึ่งจุดห้า นิ้วนั่นเองนะครับ ลักษณะการวางนะครับ ผมจะไม่วางตั้งข้อต่อตรงนี้เป็น เก้าสิบ นะครับ ผมจะวางเอียงเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้การโฟลของน้ำเนี่ยนะครับ ง่ายขึ้นนะครับ เมื่อน้ำทิ้งจากซิงค์ล้างจานนะครับ ก็จะมาผ่าน ทางเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตะกร้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตะกร้าดักเศษอาหารนะครับ บางส่วนที่ปะปนมากับน้ำนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยน้ำนะครับ ก็จะถูก ไหลลงไปด้านล่างนะครับ เมื่อน้ำไหลไปด้านล่างนะครับ ก็จะผ่าน ช่องบริเวณนี้มานะครับ ซึ่งน้ำเนี่ยนะครับจะมากับไขมันด้วยนะครับ เมื่อไขมันอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็จะตกตะกอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของบางส่วนก็จะเป็นลอยไปนะครับ แต่ว่าจะไม่สามารถผ่านมาได้ เพราะว่า ลักษณะก็คือมันจะมีผนังตรงนี้กั้นอยู่นะครับ ดังนั้นในส่วนที่ออกไปก็จะเป็นส่วนน้ำบริเวณส่วนที่ตกตะกอนก็จะเป็นคราบไขมันนะครับ แล้วน้ำก็จะผ่านช่องนี้ออกมานะครับ มาบริเวณด้านฝั่งขาออกนะครับ ซึ่งเราทำการต่อข้อต่อตรงไว้นะครับ ซึ่งข้อต่อตรงตรงนี้นะครับ กับข้อข้อต่อ เก้าสิบ องศาเนี่ยที่เป็นข้องอเนี่ยนะครับทำไมจะต้องเป็น ข้อต่ออ่อนหรือว่าข้อต่อยางนะครับ ก็เนื่องมาจากว่ากรณีที่ว่าเราต้องการนำตัว ถังดักไขมันเนี่ยนะครับ ออกไปล้างหรือว่าทำการเปลี่ยนนะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ง่ายนะครับ เพราะว่าจุดที่ฟิกจริงๆนะครับ ก็จะอยู่ที่บริเวณ ท่อ พี วี ซี ที่เราต่อฝั่งขาออกตรงนี้นะครับ บางครั้งเนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะ สามารถที่จะดัดแปลงจุดท่อขาออกตรงนี้นะครับ โดยการใช้ตัว C-tap นะครับ ที่เป็นลักษณะงอ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู นี่นะครับ ที่จะเป็นแบบนี้นะครับ C-tap ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวป้องกันกลิ่นกลับมา แต่ว่าในส่วนนี้นะครับ ผมจะใช้วิธีการดักกลิ่นภายนอกที่บริเวณบ่อพักนะครับ เดี๋ยวผมจะ แนะนำอีกทีว่าจะใช้วิธีไหนได้บ้างครับ ซึ่งเราก็จะใช้ข้องอ เก้าสิบ องศานี่แหละนะครับ หงายขึ้น เวลาน้ำเราทิ้งไปนะครับ ก็จะมี ส่วน น้ำเนี่ยจะอยู่ที่ปลายนะครับ บริเวณบ่อพักเนี่ย ปกติแล้วมันจะมีกลิ่นใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยกลิ่นก็ไม่สามารถย้อนมาได้ เพราะว่า จะถูกน้ำที่บริเวณปลายเนี่ยบล็อกอยู่นะครับ ซึ่งเป็นหลักการของ โถสุขภัณฑ์หรือว่าโถส้วมนั่นเองนะครับ นี่ครับ พอจะเห็น ภาพคร่าวๆกันแล้วนะครับ ทีนี้มาดูระดับนะครับ ผมก็จะทำการวัดระดับความลาดเอียงให้เห็นนะ อย่างที่ผมบอกไปว่า ระดับนะครับ เขาควรจะอยู่ที่ประมาณความลาดเอียงอยู่ที่ประมาณอัตราส่วนที่ สองร้อยต่อหนึ่ง นั่นหมายความว่าถ้ามีความยาว สองร้อย เซนติเมตรนะครับ ความลาดเอียงจากต้นทางกับปลายทางเนี่ยก็ควรจะต่างกันอยู่ที่ หนึ่ง เซนติเมตรนะครับ อันนี้คือก็เป็นลักษณะที่ว่า ผมวางนะครับ แล้วก็มีจะมีความลาดเอียงนะครับ จะเห็นสังเกตจากระดับน้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้เห็นไหมครับ ระดับน้ำตรงนี้นะครับ ก็จะมีความลาดเอียง อันนี้ก็มองด้วยตาเปล่าเห็นเลยนะครับ จะลาดเอียงลงไปเรื่อยๆนะครับ น้ำทิ้งก็จะถูกเดนทิ้งไป ที่บริเวณท่อน้ำทิ้งตรงนี้นะครับ ผมก็จะใช้ปากกาเมจินะครับ มาร์ค ข้อต่อแบบนี้นะครับ เพื่อให้รู้ว่านะครับ เราควรสวมข้อต่อเนี่ยนะครับ ไปแค่ไหนนะครับ มาร์คเป็นทุกตัวเลยนะครับ นี่นะครับ mark ไปเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราก็จะต้อง mark ว่า เราจะต้องสวมองศาให้มันตรงนะครับ ผมก็จะ mark ตรงกลางแบบนี้นะครับ ว่าองศาต้องตรงกันนะครับ จุดนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะต้อง mark ไป ให้องศาตรงนะครับ ซึ่ง ปากกาตรงนี้สามารถลบได้นะครับ ก็จะทำการทากาวนะครับ ที่บริเวณท่อนะครับผมจะไล่ทาไป จากบริเวณนี้นะครับ ต้องคอยดูมาร์กนะครับให้มันตรงนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไปไม่เกินนะครับ บางคนก็อาจจะใช้นิ้วนะครับแต่ผมไม่อยากล้างมือนะครับก็จะใช้ เป็นเศษผ้านะครับ โอเคประกอบให้บริเวณนี้นะครับมาร์กมันตรงกันนะครับแล้วก็สวมไม่ลึกเกินไปนะครับ จากนั้นก็จะประกอบตรงนี้นะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เหมือนเดิมนะครับให้ระยะสวมมันได้นะครับแล้วก็ บริเวณองศาตรงนี้นะครับ เข็มขัดลักษณะการใส่ก็จะใส่ให้ เราขันง่ายนะครับ เข็มขัดใส่ไปสองเส้นเลยนะครับ รัดบริเวณ ข้อต่ออ่อนหรือว่าข้อต่อยาง กับถังดักไขมันนะครับและอีกอันหนึ่งก็คือรัดบริเวณท่อข้อต่อยางนะครับเข้ากับท่อน้ำทิ้งนะครับ นี่นะครับ บริเวณสายน้ำทิ้งนะครับที่ใส่เข้าไป ในลูกยางกันซึมนะครับก็จะใส่จนเกือบสุดนะครับดังนั้นก็ไม่มีทางที่จะรั่วได้นะครับ จากนั้นก็จะมาทำความสะอาด รอยมาร์กครับ ที่เราทำการมาร์กไว้นะครับ จากนั้นเราก็จะมาลองทำการ test กันนะครับ นี่ผมจะลองทำการจำลองสถานการณ์ขึ้นนะครับ โดยที่ผมจะเอาตะกร้อตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ จะใช้เศษโฟมนี้นะครับ ทิ้งลงไปนะครับ เพื่อแทนเศษอาหารนะครับ ถ้ากรณีที่เราทิ้งเศษอาหารลงไปนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ จะไปดูกัน นี่นะครับ เราก็สามารถนำ เศษอาหารบนตะแกรงเนี่ยไปทิ้งที่ถังขยะได้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ กับเพื่อนๆทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง KASEM108DIY งานช่างง่ายๆทำได้ด้วยตัวคุณเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ